จ้า สวัสดีจ้า ไปกัน
วันนี้มาเล่นของไง
แบบเดทเรียวไง
ไปไปหาอาชีพใหม่กัน
โอเค
ของฉันจะเอาเป็นเป็นอะไรดีอะหมอดีกว่า
เป็นแวมไพร์ไหม เป็นแวมไพร์ไหม
จะเป็นหมาป่าเลยกัน
ได้ เดี๋ยวฉันขอหา
เอาล่ะดิฉันเป็นหมาป่าเดียวดายนะคะ
รู้แล้วแป๊บนึง
เดิน ข้ามหมู่เพื่อนนะคะ
ไปแล้ว ไป
ปิกระบอยปิกระบอย
โอ้ย
โอ้ยเบคอน
ถือกล้องไม่
เบคอนหัวโล้น เบคอนหัวโล้น
ฮะ
ไปกัน ไปสร้าง
โอ้ย นี่ไงได้แล้ว เดี๋ยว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 สร้างเอง เป็นอะไร
เขาเข้าตกใจ
ฮะ ไอ้ลืม มาหลอกเรา ป้าป้า อยู่ไหน อยู่ไหน
ตัวนี้
อยู่ไหนจ๊ะมาไปแล้ว มา
กระโดดอยู่
เดี๋ยวสร้างเอง มา มาเลยมาเลยอ้าย
ไหนเธอจะเป็นไหนเธอบอกว่าจะเป็นแวมไพร์ไง
ไม่ฉันเป็นแล้ว แต่ว่ามันติดบั๊กอะไรไม่รู้ อ้าว กระเด็นออกจากแมป เอ้ยกระเด็นออกจากแมปอีกแล้ว
เล่นแบบอื่นไหมอะจ๊ะ
ไม่ถ่ายแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ เราแค่นี้ก่อน กระเด็นออกจากแมป